5 บาท2ดาวที่พอจะมาแทนเซตได้มีแค่2ตัวนะ เวโก้กับเออร์กอตไอโคโบโกะกับแซกแทนให้ไม่ได้เป็นได้แค่แทง
ไปอีกแล้ว
กาเลนก็ไม่ได้ผมเคยเล่นกาเลนโดยที่ไม่มีเออร์กอตไม่เก่งเท่าเซตเชี่ยกาเลนอะ damage เยอะไหมเยอะแต่ว่าปิดตัวหลังให้ไม่ได้สุดท้ายเราแพ้อยู่ดีโดนตัวหลังฆ่าตายข้อดีของเซตคือมันไปล้วงหลังให้นั่นแหละเน็กไวพี่มาอีกแล้วพร้อมยัง
ไฟแบก
พี่เวก้าหัวดอยสัส
2 บาท 3 ดาวชนะ4 บาท 3 ดาว
ไซรัส3 ตัววาย2ตัวอ๋ออีคอนเอ้ยมาอีกแล้วเนี่ยฮอตไตเทคโอเวอร์เนี่ยไอสายชนะเนี่ยมีระบังปะไม่มีมีกูหยิบแม่งเลยสัตว์เฮ้ยพี่ได้ไซรัสแบบไม่เก่งนี่วะแต่พี่มีไซรัสสี่
มีว่า เฮียเด็ด
พี่มีไซรัส4ตัวแล้วอะ เฮ้ยไอ้นี่ก็มีไซรัสว่ะไอ้นี่อยากเล่นไซรัสแบกอะ
มีแบกไหมล่ะเอาดิ
หยิบแม่งเลยควาย
NaKaMa 2025。
Cat Fantasy เกมกาชาเหมียวที่พร้อมให้คุณเป็นทาสแมวมาพร้อมกับอีเวนต์ล่าสุดอย่างศึกสาดน้ำหัวใจเหมียวกับการเป็นบอสของโอ๊ตปราโมทและนอกจากนี้ยังมีแจกตัวละครระดับ SSR อย่างโคโค่ไปกดรับกันได้ง่ายๆเลย
依頼されたターゲットを追跡中。調査官も一緒に行動するか。
และตัวใหม่ล่าสุดอย่างมิกะตัวตนแห่งราคะ
私がどうしてお前の前に現れたのか当ててごらん。
อย่าลืมโหลดมาเล่นกันล่ะสำหรับเกม Cat Fantasy โหลดมาเหมียวด้วยกันได้แล้ววันนี้ทั้ง PC iOS และ Android
叶えてやる。さて、ドイツから言ってもらおうかな。
และ 2 บาทรัวๆผมได้เลย 2บาทรัวๆกูได้สกาเนอร์
เฮ้ยหยิบดัมมี่
<laughs> เฮ้ยแล้วพี่มีเลอบังไอ้ควายแทนที่กูดีบแบบเมื่อกี้มาช่างแม่งเน็กส่งไซรัสตัวเล็กมาเลยแล้วก็เก็บไว้เรื่อยๆไซรัสพี่6ตัวแล้วเนี่ย
เอาไปก่อนไหม เอ้ยแล้วผมได้อันนี้มาดัมมี่เอ็กโซเทค ของเซริมีอะไรใส่ได้บ้างเฮาเซอร์
เอ็นเน็กดู augment 1กับ2พี่ combo ในตำนาน
แคนเทเกอร์เทศกาลเดอร์มาไซรัส
ไม่แล้วมึงดูมึงเห็นว่า character ให้อะไรอะ
เอ้ยโอ้โหไม่แวนการ์ดอีก
เท่ปะเท่ปะ
ของจริงจัด
โคตรตึงอ่ะจริงดีกว่านี้ผมอยากได้อีลาเอีย เดี๋ยวนะลงอีลาวดีกว่า พี่เล่นอนิมานะแค่มี augment ไซรัสแบกเฉยๆไซรัสก็มีที่ส่งก็คือส่งไปเลยเพราะพี่ไม่อยาก roll งั้นตัว3ดาวเรา3ดาวโอ้ไม่อยากซื้อเลยเปลืองซื้อก็ได้เคียผมเพราะว่าถ้างั้นตัว3ดาวผมก็คือจะมีแค่ไซรัสกับสกาเนอร์ไซรัสเรามีแล้ว6เอ็นเอ็กส่ง7ผมขาดแค่2อ่ะคนดู
ง่ายๆปะ
แค่2นะครับมันไม่ต้อง roll ใช่ไหม2ตัวไม่ต้อง roll แปลว่าอะไรเน็ก
โหรีโลพีโลเชื่อผม
แค่2เท่ากับ2ตัวคนดู2ตัวครับเพื่อนส่งให้เรา2ตัว เราต้องการอีกแค่2ตัว ยังนะยังนะเกมยังนะดีๆนะดีๆ <laughs> ไม่แค่นะพี่2ตัวมันแค่ดิเฮ้ยมันไม่แค่ยังไง มันโคตรจะแค่เลยนะเว้ย
ส่งตัวหนึ่งเลยนะ
เฮ้ยเน็กส่งอีกเรื่องส่งอีกเรื่องตัวหนึ่งเอ้แต่ลงตีกระจายเก่งมาเกมนั้นทำไมเราชนะนะ
ท้ายต้อง เซริไม่เซริอะไรวะพี่แบบผม
กูเล่นอะไรอ๋อ
อยู่คอมเดียวพี่จำไม่ได้เหรอ
ไอ้เน็กบอกพี่ยังถามว่าพี่เล่นอะไร
อยู่คอมเดียว
ลืม
มีถ้ามีตัวถ้ามีตัวเอ็กซ์เพส่งให้นะ
ได้ดูให้อยู่ผมอยากได้ผ้าคลุมอันหนึ่งอันนั้นไงสกาเนอร์เช่ได้ออกคนสุดท้ายแล้วผ้าคลุมมีอันเดียวมีสกาเนอร์อันเดียวอ่ะ the fuck อุ้ยมีคนเปิดรูให้ผมขอบคุณครับ ได้บัตเตอร์ละแค่2เท่ากับด่าน4หรือเปล่าครับ
มี คนช่วยส่งให้อยู่
เน็กก็แค่3ดาวแทนแล้วค่อยส่งให้ <laughs> 2ตัวครับรุ่นพี่ไซรัสเล่นเกมให้มันเป็นหน่อยไอสัตว์ ยังนะยังนะมึงยังนะ มีจินเอาเลยปะ
เอามาครับ
รอบหน้าเน็กส่งให้ผมได้แล้วนะฝากหาไซรัสด้วย กูเริ่มท้อแล้ว dupe รับจบมันต้องมี dupe จริงๆเหรอวะอาร์คเลียวสกาเนอร์ผมไม่ roll อยู่แล้วนะปล่อยมันไปเรื่อยๆเราได้ฟรีจากขึ้นเลเวลไปเรื่อยๆเอาไซรัสยืนริมนะเพราะว่าถ้าฆ่าได้มันจะได้ cast เพิ่มอีกทีนึงยืนกลางแล้วมันติดแทง
โอ้เจอเวก้าอีกแล้วเฮ้ยโหโคจินนาชออาร์คแองที่ของมันครบชิบหายเลยวะ
หรือว่านี่คือ reroll ที่เก่งที่สุดใน Double Up วะเราโดนแล้วปะ
โดนทุก วัน
ไซรัส2ตัวปักเอ๋เอ็กส่งมา ให้มาดูอีก2 ตัวใช่ของมีเหรอเออ
มีอีกตัวนะ มีอีกตัวนะ
อีกเราต้องการอีกแค่1ตัวเท่านั้นครับ
<laughs> มีการันตีครับมีการันตีครับเราไม่เจอ
ผมต้องการอีกแค่1เท่านั้นครับ เพราะว่าน้องเล็กน้องเล็กคือน้องเน็กน้องรักของเรามีให้อีก1นะครับคนดู1เท่านั้นครับ1
เจอไหมเนาะ
ไอ้แค่1เท่านั้นนะใครเล่นไซรัสกันเนี่ย ผมเจอเอง2ตัวผมเจอเองแค่2ตัวตั้งแต่เริ่มไม่นับ augment ที่ให้ตัวนึงดู item พี่เทปะ
สองอาร์คแองเจิล
ไซรัสเดอะจบ1ตัวครับรุ่นพี่ไซรัสปลดปล่อยชั้นทีตรงนี้ให้มันจบที่รุ่นเรา มันจะไม่จบจริงๆหรอวะ
จบยัง
ไอ้เหี้ยมันจบตรงนี้เหอะไซรัสครับพี่ครับสกาเนอร์เวล5 6 7 8สกาเนอร์ได้อีก4ตัว4 5 6 7 8 9สกาเนอร์ตอนเนี้ย3ดาวแล้วนะถ้าขึ้นเลเวล8ไม่ต้องหาเพิ่มเลยซ้ำ
ก็พี่ก็ขึ้นเวลรัวๆเลย
ไม่ไซรัสก่อนดีควายก็จะขึ้นเวลรัวๆนั่นแหละจะไม่
ให้ตัวหนึ่ง
roll นั่นแหละของเหอะเกม รุ่นพี่ ไซรวย มาครับเลเวล4ผมไม่ขึ้นเลเวลเพื่อคุณเลยนะครับรุ่นพี่
มายัง
คือสกาเนอร์ตอนเนี้ยถ้าขึ้น7อ่ะกู3ดาวละ แต่คือมันมีคนหนึ่งที่มันยังแบบมันยังล้างกูไว้อยู่อ่ะเนี่ยมันยังดึงคอเสื้อพี่ไว้อยู่อ่ะ
อย่าเพิ่งขึ้นเงี้ย
เออผมว่า ยังก่อนพูดเงี้ยเกมแม่งเล่นยากชิบหายเลยผมไปเล่นไอ้นี่ได้นี่หว่าแวนแผนเรามี2อันเนาะแอนิมาล้วนกับแวน marksman อ่ะเพราะว่าสกาเนอร์ก็เป็นหนึ่งในแวนเราเจอสกาเนอร์บ่อยกว่าไซรัสเลยนะครับพี่เวลอะไรเวล4ครับ 55% ผมไม่เจอผมเจอ 30% นี่ก็คือสุดยอดเกมที่คุณไม่สามารถหา moment นี้จากไหนได้นะครับ TF ถวยสุดยอดเกม Lucky Go
มาคิดเยอะไอ้เหี้ย
เอาอะไรมา
โทเทค
<laughs> อุ้ยขาดหนึ่งเน็ก
ใช่ไงไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะ
เน็กขาดหนึ่ง
หาจากไหนอ่ะ
อุ้ยไปลายอุ้ยไซรัสพี่มาแล้วเน็กโอ้โหอีกกี่รอบนะน้องเน็กโอ้ยรอบหน้าได้แล้วครับโอ้โหสบายๆครับคนดูเกมนี้สนุกมากครับอย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ
สามดาวแบบไวจัด
<laughs> มีแจ็คกับจินนะเอาวะก็จินมาจิน2 ดาว
เอาจีนเอาจีนเอาจีน ผมแพ้ผมแพ้
อู้เกมนี้สนุกมากเลยครับโอ้โห ว้าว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 
ไม่ใช่อนิมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อนิมาเยอะ
ตะกี้ไม่เห็นพูดแบบนี้เลยนะครับ <laughs> ไซรัส3 ดาวแล้วครับไม่ต้องโลสักแอะรอบหน้าเราจะได้ cash out เฮ้ยมีคนหยิบมันมาบวกหนึ่งมาไซรัสพี่ไม่ได้ cash อะตายไปเลยอะเฮีย
โดนวายยิงอะดิ
วายอะไรโดนเวนยิงอะไรเวนสองกุนซูอะไม่ทันได้
ไม่โดนวายโดนเวยิง
cash เลย
อันหนึ่งตีกระจายแน่นอน
อย่าเพิ่งส่งนะเผื่อมันมาเองโอเคส่งมาเลยควาย <laughs> ว้าวแต่ละ3
เผื่อมันมาเอง
ดาวครับโอ้โหเกมมันสนุกจริงๆเลย
มีสกาเนอร์ตัวหนึ่ง
ไม่ส่งมาแล้วนี่สแกนเนอร์พี่3ได้
โอเคโอเค
5 3 6 7 8ขาด2 6เวล7ก็3
เอาเวกไหม
ดาวแล้วไม่เอาไอ้นี่ดีอนิมาดิ
เอาไม่เล่นเหรอดีวินี่อ่ะ
นี่คุยอะไรเปลี่ยนเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
อ๋อโอเคนึกว่าจะไปไซรัสดิวินี่อะไรอย่างงี้
จกมันไทยรัฐตึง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  พี่ได้อีกอาร์เองแล้ว2อาร์เองพอแล้วน้องตลกเกิน3อาร์เลิกให้ผมเป็นคนตลกที ไซรัสนี่พาผมขึ้นเลเวลได้นะเพราะว่าผมเอาไปลายมาผมว่าเกมนี้เราสบายเว้ยอุ้ยในกระทะมีมึงมีตีทิ้งป่ะไม่มีแต่หยิบไปก่อนถ้าเกิดหยิบได้นี่หยิบไปก่อน
อี ออกที่สองไอ้เหี้ย ออกที่สี่อะดิพี่
<laughs> อุ้ยซาคนดูผมมีซา วุ่นโดนแล้ว นี่ไง มันใช้อะไรแปลงอ่ะของเนี้ยก็หมัด
หมัด
ใช้หมัดไปดูให้แล้วหมัดตะเร็วไปรอลุ้นนู่นด่านหลังๆที่มันให้ตาสัญลักษณ์บวกหนึ่งเดี๋ยวพี่มีหมัดนะ
ไม่มีแล้วอัน มีทองสองตัวคอมโพเนนต์เอ็นวิล
4 บาทเด มีตัวที่มึงอยากได้อะ4 บาทอะเนี่ย
อะไรอะซีรีส์เหรอส่งมาอ๋ออี
<laughs> ไอ้ที่นี่ส่งให้ตัวเองตลอดเลยนะเริ่มฉุนแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยแต่ผมก็ส่งให้พี่อยู่นะ
มึงนี่นะ
ไซรัสอะ
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
ไม่งั้นไม่สามนะ
<laughs> แล้วส่งให้เยอะด้วยนะส่งตั้ง2 ตัวงั้นแม่งไม่3จริง
สามตัวดิ
พี่ต้องเก็บหมัดไว้ให้เน็กปะ
ผมส่งให้พี่สามตัวดิไซรัสอะ
สองไม่ใช่เหรอ
สามตัวแรกก็ด่านแรก2-1เลยอะ
เหรออ๋อเออว่ะเน็กทวงบุญคุณแล้ว
เก็บไว้รอแรกก็ดีพี่เก็บบัตรไว้รอแรกก็ดี
พี่แบกเอง
เจอเวก้าอีกแล้ว ทำไมเวก้าใส่เอเวอร์ชาวแสงนะ
เดี๋ยวว่าชาวคุณเลยวะ
เจาะใครอะเอาก็เจาะเกาะอะเจาะ
พี่แพ้อะ
โอเคเหมือนกัน
<laughs> ยี่สลาแม่งกากผมว่าใส่แท้งธรรมดามันเก่งกว่าปะวะ4 บาท2 ตัวเหมือนกันนะเอาเลย
4 บาท
สายา เนี่ยมึงไม่เคยมีตัวให้กูอ่ะ อ๋อให้ไซรัสมาแล้วใช่ไหมโอเค
มันก็มาดิ
รอบหน้าส่งได้นะเดี๋ยวส่ง เซจูนี่ไป
เนี่ยไอ้ไหนวะ ชื่ออะไร
ปึ๊บ
ไอ้เลขเก้าอ่ะแม่งใส่เอเวอร์ชาวแต่ไม่เล่นเวกา
ไหนวะเอเวอร์ชาวอ๋อไม่เอาไปหมุนต่อ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่ อยากรอปะไม่แต่มันก็
มันจะเจาะอะไรอ่ะ
<laughs> คือต่อให้ผมกำลังมองว่าต่อให้ไม่อยากรอแต่มัน ไม่เข้ากับบอร์ดมันนะ
ก็ควรจะหมุนอ่ะเออ
อย่างน้อยเป็นแท้งอันอื่นที่ไม่ใช่เอเวอร์ชาวก็ได้ เฮ้ยวาย3ดาวแต่มันไม่ใส่ item เลยวะมันเล่นไซเฟอร์ด้วยวะ
วายแบกเหรอ วายแบกว่ะ
เหมือนไม่ใส่ item เพราะว่าอยากเอา stat ADAP ไซเฟอร์ฟาดมันไทรัสโอ้ โดนยกไม่หยุดเลยวะ <laughs> เยี่ยวายใส่ของ2ชิ้นชนะไซรัสใส่ของ3ชิ้นอะ
นี่ก็รู้แล้วว่าตัวอะไรเก่ง
โคตรกากเลยไซรัสกู
ครับ
สุดยอดเกมผมขึ้นเวล7เอสกาเนอร์ผม3แล้วทีนี้เราผมก็มีแท้งจริงๆจังๆละคนดู เพราะถ้าสกาเนอร์3ก็คือสุดยอดแท้งของเรา เอ้ยได้ item support มาอ๋อไปลาย ทำไมไปลายพี่ไม่ได้ตัวละคร6 บาทบ้างวะเนี่ย
พี่ดวงไม่ดีเลย
จริง เฮ้ยพี่ได้ตะหลิวว่ะ ตะหลิวอนิมาได้ใช่ไหมใช้น้ำตา
เฮ้ยได้ตะหลิววะได้จากไหน
ได้จากไปลายครับ
แก้วไฟลายนะโอ้
อือฮึตะหลิวส่งให้ได้ไหมไม่ได้ครับส่งได้ก็เฮียแล้วครับ ส่งได้ก็แย่แล้ว
ที่ส่งเนี่ยที่ส่งมานะอ๋อ
เอ้าสกาเนอร์ตายเหรออ๋อสกาเนอร์ตัวปลอม
โอ้ยมันใส่ทาลิสแมน
ใช่เมื่อกี้ผมขึ้นเลเวลแล้วสกาเนอร์มันโดนกินหายไปพี่โคตรเซ็งเลยสัส ไอ้เน็กพี่เบนซ์หลังเต็มอะแล้วพอขึ้นเวลแล้วสกาเนอร์มันอยู่ในบอร์ดแล้วมันนับว่าหายไปเลย
โดดนี้
โคตรควายเลยสัส
จบ
อุ้ยอนิมาบวก1ไอ้เน็ก เอาแล้ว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 
จบแล้ว
เท่ากับพี่10ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันใช้แค่2ตา ผมต้องงั้น game plan ขึ้นเวล10ครับ game plan คือเราดีดเลเวล10ไปเลย เชี่ยอยากเห็นรถไฟวะ
แพ้ไปเอาของดีไหม แพ้ไปเอาของ ไปเอากระทะตะหลิว
พี่ผมอยากได้ออโรราส่งเอ้ยบดีนเรียนนะครับมึงไปเล่น Double Up ให้เป็นก่อนไอ้จ็อบไอ้เน็กเอาตัวอะไรนะ
แพ้ไปเอาตะหลิว
อ๋อแต่ก็ต้องเวล10อยู่ดีไม่ใช่เหรอ
เก้าผมมีดามี่
เอาเออว่ะไม่กูเนี่ยต้องเวล10
พี่อย่าสิ
ไม่รู้เลยมา7พี่โคตรโหด โดนเราขึ้น level only นะครับเมื่อไหร่จะส่งสายาพี่อีกเถอะ
ไม่เจอดิยังไม่แปดเลย
กูยังไม่แปลก <laughs> เพราะกูอยากขึ้นเลเวล10
<laughs> เก็บตังค์เรื่อย
เป็นแล้วพร้อมแข่งหาตัวไม่เจอโทษเพื่อนร่วมทีมโอ้ย ไม่พูดเยอะเลยอะคนนี้ ฉุนเลยนี่ก็ฉุนเลยผมลงดีลาวดีกว่าวะเพราะว่าอนิมาเราแค่ยื้อให้มันไม่ตายแล้วให้ปืนอนิมาทำงานก็เก่งแล้วเฮ้ยเวก้าอีกแล้วเอ้ยแต่มันเวล8เนี่ยมันไม่น่าเล่นเวก้าปะมันมีแสง2อันเลยวันนี้แทงมันอะแต่เป็นจอเกาะแสงกับดาวคอแสงนะ <laughs> เล่นบอร์ดเวทแต่ว่าไม่ยอมหมุนไปเป็นอย่างอื่น
ๆอนิมา7แรงจัด
เฮ้ยกูสู้ไม่ได้เนี่ย เวก้าตัวหัวดอนี่แม่งควยเหรอวะไอสัตว์ที่นี่ 2 บาทจริงไม่ได้ไอสัตว์
มีเซรีเลย เวก้าแม่งโดดมาแปะ
ฉุนก็พี่ชอบผัดพริกแกงตอนเล่น TFT โอ้ย ผมไม่พูดเยอะไอ้โรงเรียนอะยังนั่งหมิ่นไซเฟอร์ผมอยู่เลยอันนี้ฉุนจัดดาบไปเน็กดาบไหนดาบวะ
สายาพี่สายา
เฮ้ยแต่มีซาย่าวะ
ดาบเลนกาดาบเลนกา
ไม่กูหยิบซาย่าไอ้ควาย
งั้นเดี๋ยวผมหยิบเลนกาให้เอาไปละไป
เอามึงมีซาย่าให้กูอะ
เอ้า
ไอ้ที่ report ดิเน็กดิ
พี่บอกพี่เจ้าสายานี่
ก็มันขโมยซาย่าพี่ไป หยิบเจนเบลไปแล้วผมรอการเบรกซาย่าเดี๋ยวที่ส่งมาแล้วครับส่งตัวอะไรครับ
เอ็กโซเทคเซรีครับ
ไม่เจอครับ เจอเป็นฟอร์จูนครับ
เจอเหมือนกันครับเจอเองละเซรี
สกาเนอร์ 3ดาวครับตึงๆครับลงอะไรดีวะ อยากไม่ คือผมอยากงกเงินอะลงเวนแม่งลงตัวซ้ำแม่งเลยครับ เวล10เวล10เวล10เราเก่งละนี่สกาเนอร์3สบายสบาย
เมียเฟตัวเมียเฟตัว
เอามาไหมอะ
อาร์คแมนไง อาร์คแมนแทนจริงพี่อะ
เดี๋ยวเราถ้ารอบหน้าแม่กำลังพูดถ้ารอบหน้าไอ้นั่นไม่มาก็เฟรมาพี่ขี้เกียจโลพี่อยากขึ้นเลเวล10ทำไมนิวลิงเขายังหมิ่นผมอยู่เลยผมเล่นดีวินี่ได้เวโก้2ดาวพี่เล่นด้วยเหรอ ดีวินี่ที่ไหนไม่เล่นเวโก้ งงจัดเชียพี่มีเอาติดนี่ฟอร์จูนอะโคตรเท่
พี่ลงโซจูนเหรอ
ไม่ได้ลงหัวปืนนี่มากันลิงบันนี่กันไม่มีอานาฮิเลอะเมื่อกี้มันมีทอร์นาโดทอร์นาโดแม่งกากสุดเลยมาเฟย เล่นด้วยเหรอคือนี่คือแย่งผมเล่นด้วยเหรอโอ้โหน้องน้องก็โลหาเองดี น้องไม่โลหาเองน้องมาบอกว่าพี่แย่งเล่นฉุนละ ทำไม
ขาดอันเดียวไงขาดตาเดียว
ตามต้องไปรอรับร่วมเนี่ยของมึงอะพี่ขาดอีก2เลเวลอะรอแป๊บ
พี่ขาดเลเวลอ่ะดิ
<laughs> ผมขาดใครวะขาดออโรล่าเนาะ เอ้ยเลียวหน้าก็ยังไม่มีว่ะ ขาดเลียวหน้ากับออโรล่าปิ้ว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  ใครเล่นอนิมาบ่อยๆอ่ะ
โอ้เต็มบอร์ดเลย
ของแท้งสำคัญกว่าของซาย่านะหมายถึงอนิมา7นะครับไม่ใช่ marksman ไม่ใช่ marksman 4แวน4นะเพราะว่าอุ้ยโอเค เพราะว่ายิ่ง กูจะพูดอะไร เพราะว่ายิ่งเราถึกเท่าไหร่อนิมายิ่งส่งผลมากเท่านั้นไอ พวกเนี่ยนะปืนจากอนิมาของแท้งในอนิมาสำคัญกว่า แบบต่อให้คุณมีของ6ชิ้นอเฟกับซาย่าแต่คุณไม่มีของแท้งเลยอ่ะไม่เก่งมันไม่เก่งเท่าดีวินี่ที่แบบไม่มีของแท้งเลยแล้วเก่งนะถ้าดีวินี่ไม่มีแท้งเลยอะเก่ง Go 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 go.
ได้ดาบแล้วเราจะเหลือแท้งอะไรอ่ะไอ้แท้งไม่เหลือเฮียอะไรดีๆเลยสัส คือไงผมต้องใส่ ที่กูบ่นตัวเองว่าไม่มีของแท้งใช่กูก็ไม่มีเหมือนกันอะ
อ๋อ
ด้วยโอเค
กะสวยพี่
กุนซูเหมือนกันอะจะถึงเวล10จริงๆใช่ไหมเลือด53ด่าน51ก็น่าจะถึงอยู่นะไม่ถึงมันก็ต้องทำให้ถึงมาครับก็ในเมื่อคุณอยากเห็นในมา10ผมไม่มีแท็กผมไม่มีอะไรผมก็ต้องขึ้นเลเวล10ป่ะพวกคุณต้องการอะไรจากผมกันเยซูวายไอ้นี่ไม่ได้อะวายลูกนิมิตอะเลือดเป็นข้อเลยวะ
สายยาตัวนึงนะ โอ้โหแม่งเลยจะจังวะ
ดูเลือดแม่งดิ
โอ้โห
สัส
เมื่อกี้เซเรียมหายไปจัด
เลือดแม่งไง
โดน แชมเปี้ยน4ทอง3ตัวคอมโพเนนต์
component
ส่วน
ไอ้เหี้ยไหนวะมอกวยควายเกมหัวดอ มานั่งใส่จอเกาะโง่ๆที่ไม่อยากใส่
ผมมีน้ำตานะ
ไม่ทันแล้วผสมไปแล้วอนอมารีหาแครอทครับ
ไปยัง
แครอทไรน้องโหลอันนี้บอร์ดผมไม่เก่งเพราะว่าผมไม่ได้โลซายา2ดาวทีนะไม่รู้อ่ะกูจะขึ้นเวล
ไป ตัวหน้าผมหนาเตอร์อะพี่แบบหนาสุดๆอะ
ตัวหน้าพี่หนาแต่ว่าข้างหลังพี่เบาวิว
นี่มันจะตายหมดแล้วไอ้สองคนล่างจะตาย
โอ้โหแม่งหนาจัดเลยวะ ไอ้บอกสองคนล่างจะตายนี่มั้งถ้าสองคนล่างจะตายเราก็สบายสบายป่ะปล่อยไหล
พี่
จนกว่าจะเวล10เจอกันไอ้เหี้ยใส่ร้านมึงได้แค่กี่ทีวะ
ทำไมตายอีกแล้วเหรอ
โอ้ ไอ้คนที่หยิบอนิมาวงหนึ่งมาตายหาไปแล้วตายคู่แล้วปะเหลือ2คนแล้วเนี่ยไอ้คนนั้นก็กากบาทแล้วเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายคนนี้ไม่ตายคุณจะแดก
อะไร เดี๋ยวพี่ส่งตะหลิวไปให้
ขอบคุณครับ
<laughs> มันมีปะวะส่งของให้เพื่อนตะหลิวอะไม่มีวะ
ปลาย่าสองยัง
4 บาทกับชิ้นเล็ก
4 บาท
เฮ้ยมึงมีสายย่า2ตัวเลยวะ
ได้อย่างนี้เมื่อกี้
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอางี้ ส่งกับไม้กู <laughs> ขี้เกียจโลแล้วไอ้สัตว์ เย็ดแม่
6 turn 6 turn รอไป
รอได้อยู่แล้ว
มีเลียวหน้าตัวนึงด้วย
ได้เดี๋ยวหาเองเก็บไว้ก่อนก็ได้
โอเคโอเคเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เกียจโลนะครับคนดู นี่คือวิถีของคนที่ขี้เกียจโล เทคนิคจริงเทคนิคนี้ไม่ค่อยคุ้มนะ มันคุ้มสำหรับการทำ3ดาวเท่านั้นนะส่วนตัวผมมองว่ามันคุ้มแค่นั้นนะ
ส่งต้อง6 turn ไหนวะ
เฮ้ยอันนี้บอร์ดอะไรวะเนี่ย marksman ไนโต เชี่ย marksman เอาไนโตมายืนว่ะแต่ไนโต30 stack นะ ผิดสูตรหรือเปล่าอันนี้ มันต้องไนโตตั้งแต่เริ่มดิ อ่ะมา ไปเรียบร้อยตายไปซะ ได้แต้มแล้วได้แต้มแล้วไอ้เน็กตาไอ้นี่ตาสาระมันส
เอ็กโซเทคเอ็กโซเทค
แครอทอีกอันคือเหี้ยอะไร
อุ้ยอีแอนิมาเหี้ย
ผมหยิบอีกนะ ผมจะเอาตัวกากๆออกเอาเวนออกไม่ประโยชน์กูอยากได้แท้งเยอะๆวู้ฮู้อนิมา11
เฮ้ยแล้วตายเอ็กโซเทคผมอ่ะ
หยิบตาไปตีดิอ๋อไม่มีที่ตี
ไม่มีที่ตีสักอัน
ผม drop อ๋อผมไม่เล่นไอ้นี่ได้ชื่อเฮียอะไรไอ้เฮียเซราฟีนอะตัวขยะ
ไม่รู้อ่ะ
9แล้วว่าเน็กขาด1ขาดออโรร่ากับลีโอน่า
เออไม่ใช่ขาดพี่ขาดเวลพี่ขาดเลเวล
หมิ่นนะเราเพื่ออนิมา10ครับคนดูห้ามโลไม่งั้นขึ้นเลเวล10ไม่ได้อยากเห็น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 
พี่เวก้านี่เวล9แล้วปะ
มันเปลี่ยนของตัวแบกนะ
ยังเลยก็ยังเวก้า
อันนี้บอร์ดอะไรวะเนี่ย
เวก้าแบก
ดีวีนี่ไดนาโมบูเซอร์อะไรก็ไม่รู้ อ๋อเขารอเล่นเลเนกตันอยู่ด้วยว่ะไอ้เหี้ยของเซนนาแม่ง ลงเป็นแบน4ไหมไม่อะอนิมาก็ถึกเหมือนกันอะก่อต้านทานเวททั้ง40เอเน็กดูของเซนนามัน นี่
บัตรเติร์ดพอ
ไอ้โคตรโคตรเลเนกตันเลยสัตว์
ไม่ใส่ในตัวหน้าว่า
<laughs> ไปใส่ร้านจึงเก่งกว่าเลย มีเวโก้ป่ะอ๋อส่งมาได้นะซื้อเวกดักแม่งแล้วกันเรายังอยู่ในแผนนะครับเราห้ามลังเลเราห้าม roll เด็ดขาดถ้าเรา roll เราจะไม่มีตังค์ขึ้นเลเวล10ยังเล่นเวก้าอยู่อีกเหรอขาด1เวล9อ่ะนะไอ้เชี่ยจิตใจการ force comp แม่งสุดยอดจริงเลยวะเวล9จนเวโก้แม่ง2ดาวอะเวโก้ใส่หมวกด้วยวะ
ไอโก้ซีบีเค
<laughs> ไอ้เชี่ยเรากูสู้ไม่ได้ด้วย ไม่รู้น้องเจอกันในมา10อีกคนนึงมันเท็กชี่8ป่ะอ่ะใช่ พี่เขาเทคชี่8มันแรงที่เวโก้นะเมื่อกี้เวโก้กับแบน
มีออโรรากับเรียวน่า
มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าพี่อยากได้ตัวอะไร
สอง turn สาม turn เลยดิเรียวน่าเนาะแทงพี่ไม่ค่อยมี
โอโรล่าดิ แทงไม่มีหาอะไรกูมีสกาเนอร์3ดาวกับไลลา3ดาวเอาไปแค่2ดาวแล้วเนี้ยกระโถ ยามินเข้าใจปะ
ไม่เคยมี
เฟเดสเบด เน็กอีกกี่รอบนะ อีก2รอบใช่ไหมเน็กมันจะส่งให้ผมได้ ผมขึ้นเลยเหรอตอนนี้ขึ้น10ได้แล้วนะขึ้นเลยก็ได้ แล้วรอบหน้าก็ฟรีโลแอนิมาตัวหนึ่งเซราฟีนต้องเก็บไว้นะครับเพราะว่าผมไม่มีลีโอน่าครับเฮ้ยมีฟอร์จูนมัน6ตัว
เวก้ามันสามอะ
มีฟอร์จูน6มีฟอร์จูน6
เดี๋ยวผมโลมันคือเบลละ
แต่มีฟอร์จูนมันไม่มีของนะ อ๋อเนี่ยมันได้เลเน็กละมันใส่ของเลเน็กละ นั่งโลเดี๋ยวนะเล่นดีวินี่นั่งโลเลเน็กเวล8ไอเน็กมาดูรถไฟมายังอ่ะ ชี้ลีโอน่ามาพร้อมโมโรล่าไอควายมาดูเลยรถไฟปูนปูนจิกจัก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 
ส่งไม่ได้
ลงใครวะ อ๋อนี่
ผมที่นี่
ปื้มเฮ้ยไม่มีรถเฮ้ยอยากได้ไม่เอารถไฟอ่ะ อยากได้ supply drop อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เรียกสนับสนุนมา drop รางวัลแก่สนามของคุณทุกๆ8วิโอ้ คืออะไรไม่รู้อะ ไปเลยแอนนิมา10ครับ มันให้เลือกระหว่าง supply drop กับรถไฟอ่ะ
What the fuck
อ๋อ item แสงนี่ไง item แสง
อยู่ในเทพแสงลงมาเลยเหรอ
เชี่ยนี่ไงจะอาเฟเป็นกุนซูแสงวู้ อุ้ย เฮ้ยโคตรเก่งเลย โดนกูโดนกู เชื่อแม่งเท่จัด โคตรเท่เลยว่ะน้อง
คือมัน3 ดาวแล้ว
อุ้ยเชื่อสู้ได้ปะวะไม่แต่มันเหลือเลือดหนึ่งไงก็ถ้าพี่ไปเจออีกคนหนึ่งก็ชนะเลยเชี่ยโคตรเท่อะ อ่ะผมแวนสี่หน้าปกเป็นเครื่องบินไงเมื่อกี้ไม่เห็นเครื่องบินบินผ่านเหรอ หน้าปกคือเครื่องบินน้องี
ไปเรื่อยผมม 7 ตัว
วุ้นนี่มาแล้ววู้ตืมพี่เจอมีฟอร์จูนอะ ไหวปะวะ
ไม่รู้ดิ
มีฟอร์จูนยิงอัดเข้ามาแล้วครับเครื่องบินลำที่สองมาหน่อยวู้ตืม มาดิ4 บาท 3 ดาวกับอนิมา10 4 บาท 3 ดาวกับอนิมา10
อุ้ยโดนไป สวย
อนิมา10ดิฟ เชื่ออันนี้เก่งว่ะปัง โดนเครื่องบินกูนี่โคตรเท่เลยว่ะ รถไฟไม่เท่เท่านี้เลยว่ะเน็ก
เพื่อนผมมาเล่น Anima 10หยิบแบบพี่มาแล้วมันแพ้ CDK 7
หมายถึงเครื่องบินอะนะ
ใช่ แม่งแพ้ TF 3ดาวอีโล
ไม่ผมกำลังนึกอยู่ว่าติดรถไฟเก่งกว่าคือรถไฟความเก่งคือมันได้ damage เลยอะแบบ
รถไฟเก่งกว่าครับ
รถไฟวิ่ง
item มันไม่เก่งเท่า
อะไรนะ
เพื่อนผมมาหยิบ item มาเหมือนพี่อ่ะ
ไม่แล้วทำไมอันนี้พี่ชนะมิดฟอร์จูน3 ดาวเลยนะเว้ย
ก็จะเพราะ item ที่พี่เลือกก่อนหน้าด้วยแหละ
item ที่เลือกก่อนหน้าคืออะไรหมายถึง item พี่ตั้งมาดีอย่างเงี้ยเหรอ
Gatling Gun อะไรเงี้ย
อ๋อ
item Anima ที่เลือกก่อนหน้า
โอ้โหแต่มันอนิมา10เลยนะเว้ย รถไฟแรงกว่าเยอะเลยอ๋อแต่นี้มันเท่อะ
item ล้วน
จริงๆจริงๆจริงๆถ้าเกิดจะให้อนิมา10อันนี้เวอร์อีกมันผมมองว่ามันไม่ควรเป็นให้ item แสงป่ะอ๋อแต่ว่ามันเขากลัวซ้ำมั้งผมกำลังนึกอยู่ว่าเครื่องบินที่ทิ้งระเบิดอ่ะมันควรจะทิ้งเป็น damage แต่เข้าใจได้เพราะถ้ามันทิ้งเป็นระเบิดเท่ากับมันก็ซ้ำกับรถไฟเพราะว่ารถไฟมันก็ชนเป็น true damage อยู่แล้วอ่ะ อันนี้ก็คือเหมือนฉีกออกไปกลายเป็นทิ้งของแล้วก็กลายเป็น item แสง จริงๆจริงๆผมว่ามันเวอร์ได้มากกว่านี้นะ ทิ้งตัวละคร5 บาทลงมา <laughs> แล้วก็มี item แสง3ชิ้นอะ ทิ้งตัวเดียวก็ได้ครับแบบทิ้งสุ่มตัวเดียวก็ได้แบบตัวละคร5 บาท2ดาวหล่นมาวู้ฮู้แล้วก็เป็น item แสง3อันอะวู้
อยากเห็นไอ้โซ่เห็น10หรือเปล่ามันจะโกงขนาดไหนวะ
Exotech 10มันกลายเป็น item แสงทุกอย่าง item ของ Exo อะแล้วแล้วเนี่ยก็ได้
แค่นั้นนะ
item Exo ทุกอย่างทุกอันทิ้งเงินครับทิ้งเงินมันโกงไปอะเดทิ้งเงินมันเหมือนพวกไอ้อะไรนะกด3ดาวอะไรพวกนั้นไซรัสโหดมากครับแต่ต้องของแสงนะครับเมื่อกี้
ใช่
<laughs> จริง พอได้ของแสงปุ๊บแม่งโหดจัดเลยว่ะคอมสีลุงอะไรว้าวสุดตอนนี้เห็น ถ้าเอาจริงถ้าว้าวอะผมว่าอนิมาว้าวสุดคือ Exotech อะไม่ได้ว้าวเรื่องความว้าวแต่ว่ามันว้าวเรื่อง stat item stat item ยังทำ item ยังทำงานเหมือนเดิม item ไม่ได้มีอะไรเวอร์แต่ stat มันจะเวอร์ขึ้นแต่ว่าความว้าวแบบตาเนื้อที่เราเห็นนะอนิมาจะดีที่สุดไม่ว่าจะคุณจะเลือกรถไฟหรือว่าไม่ว่าคุณจะเลือกเครื่องบินมาทิ้งของอะคือมันว้าวไง ส่วน Street Demon อ่ะมันเป็นเหมือน KDA ไงมันก็เลยเฉยๆ แบบก็แค่ paint ทั้งสีแค่นั้น ก็เลยรู้สึกเฉยๆ item มันต้องรอเวลากว่ามันจะลงมาใช่ๆมันบอกทุกๆ6วิเลยมัน รถไฟข้อดีคือ one shot ข้อเสียโดนเดินหลบได้เครื่องบินข้อดีค่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆข้อเสียต้องรอแต่ผมชอบเครื่องบินนะเท่ดิ ฟิว ฟิว แต่มา trade ลุงไอ้เน็กตอนนี้ trade ลุงผมเพิ่งทำได้อันนี้อันแรกอันเดียวเนาะอีก2อันยังทำไม่ได้อีก2อันเคยเจอต้องบอกว่าไอ้ยากสุดอะคือของไอ้เน็กนี่แหละไอ้ Exotech อะ เพราะว่าอนิมาใช้2
สามตา
Street Demon ใช้2 Exotech ใช้3 Exotech คือสิ่งที่ยากที่สุดเพราะใช้ถึง3ตาสัญลักษณ์
อาจจะมีโกลเด้นออกซิกก็ได้ใครจะรู้
วัวออกมาเต้นงี้ไอ้สัตว์
สี่ตายนะ
กะจะมาเล่นรถไฟแต่หักเลี้ยวไปเครื่องบินไม่ผมไม่รู้ว่ามันมีให้เลือกไงผมนึกว่ามัน random ให้เราเพราะว่าผมไม่เคยไปดูช่องอื่นว่าผมรู้ว่ามันมี2อาวุธเอ้ยมันมี2อาวุธแต่ผมไม่รู้ว่ามันให้เลือกพอให้เลือกก็เลยไปเลือกเครื่องบินเพราะเคยเห็นรถไฟแล้ว
When all the world on your side wakes up at a pleasant time, just know that I'm.